แนวทางของคาทอลิกในการอภิบาลคู่สมรสเพศเดียวกันตามกฎหมายของบ้านเมือง เราอยู่ในประเด็นเรื่องของความหมายเชิงอภิบาลและแนวทางภาคปฏิบัติของการอวยพรนะครับพ่อครับเรื่องการอวยพร ที่สุดแล้วเราทำอะไรได้บ้างครับเกี่ยวกับคู่สมรสที่เป็นเพศเดียวกันอะไรต่างๆนี่ครับ
ความจริง ประเด็นนี้พอดีไม่กี่เดือนที่แล้วก็สมณกระทรวงเรื่องความเชื่อก็ได้มีเอกสารที่ออกมาเอกสารนั้นมีชื่อตามรูปแบบเอกสารพระศาสนจักรในภาษาลาตินเป็นชื่อคนบ้านคนเอกสารนั้นนะครับก็คือ
ครับ
Fiducia Supplicans ซึ่งในที่นั่น ผู้เขียนก็พยายามอธิบายว่า เวลาเราได้ยินคำอวยพรตั้งทีเราคิดถึงเรื่องพิธีกรรม แต่ความจริงในกรณี ก่อนการอวยพรก็มีหลายรูปแบบนะครับ แน่นอนมีการอวยพรในพิธีกรรมในมิสซาของวันอาทิตย์หรือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆส่วนใหญ่ก็มีการอวยพรของศาสนาบริกร แต่นอกจากนี้ยังมีการอวยพรในรูปแบบเชิงอภิบาลนะครับ และดังนั้นในกรณีนั้นพระศาสนจักรถือว่าอันดับแรก การอวยพรในพิธีกรรมนั้นก็คือการประกอบพิธีสมรสซึ่งเราบอกแล้วว่าแต่งงานไม่ได้สำหรับคนที่เพศเดียวเป็นเพศเดียวกันตามที่รักเพศเดียวกันนะครับสำหรับ ในพระศาสนจักรก็เป็นไปไม่ได้ แต่ในเวลาเดียวกันการ อวยพรเชิงอภิบาลอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับสำหรับมนุษย์ทุกคนและไม่ใช่สำหรับมนุษย์เท่านั้นความจริงบ่อยครั้งนะครับก็มีการอวยพรแม้แต่สัตบุรุษนำสัตว์เลี้ยงคนตนขอให้พ่ออวยพรและพ่อยังอวยพรได้หรือบางครั้งก็เป็นสิ่งของขอให้พ่อเสกอะไรอย่างนี้ซึ่งเป็นการอวยพรอีกอย่างหนึ่ง
เป็นแนวทางเดียวกัน
แต่ท่านก็ดังนั้นถ้าเราสามารถทำกับสิ่งของทำกับสัตว์เลี้ยงต่างๆทำไมเราไม่สามารถทำกับมนุษย์ด้วยกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพศสภาพหรือสถานการณ์อะไรในชีวิตของเขา
ครับ
ดังนั้นการอวยพรแบบนี้พระศาสนจักรก็สอนว่าสามารถให้กับมนุษย์ทุกคนในการอภิบาลซึ่งแปลว่าอะไรนะครับในภาคปฏิบัติ
ครับ
หมายความว่ามีคนหนึ่งที่ขอให้คุณพ่อขอให้พ่อประทานพระพรหรืออวยพรในนามของพระเจ้า เรื่องนี้พระศาสนจักรก็สามารถทำได้แม้ในกรณีที่เป็น คนที่รักเพศเดียวกันและปฏิบัติด้วยหรือที่ได้จดทะเบียนสมรสตามกฎหมายของบ้านเมือง
ครับ
เราสามารถประทานพรให้คนเหล่านี้ด้วยซึ่งไม่ได้หมายความว่าด้วยพรที่เราประทานนั้นเรารับรองสถานการณ์ของการแต่งงานตามกฎหมายบ้านเมืองของเขาซึ่งตามที่บอกแล้วว่าสำหรับพระศาสนจักรรับรองไม่ได้ดังนั้น
ครับ
แต่เป็นแค่การขอให้พระเจ้าประทานพระพรเพื่อเขาสามารถดำเนินชีวิตคริสตชนคนตน
ครับคุณพ่อครับสมมุติถ้าเกิดเราเจอคู่แต่งงานเพศเดียวกันนะครับสมมุติว่าเขาก็ให้เราอวยพรนี่แหละแต่เขาเอารูปไปไปไปยืนยันว่าเหมือนกันเนี่ยคุณพ่อยังอวยพรเลยแต่ชุดพิธีอะไรตรงนี้มีมีคำแนะนำยังไงครับได้ไม่ได้ยังไง
ความจริงตามกฎที่พระศาสนจักรกำหนดเองในเอกสารที่อ้างอิงเมื่อกี้นี้
บอกไว้แล้ว
ก็ เราก็ไม่สามารถที่จะทำพิธี ตามรูปแบบของศีลสมรส
อ่า
ดังนั้นไม่ไทยรูปมีคำแนะนำที่นอนว่าเพื่อหลีกเลี่ยงความสับสนของคนที่ได้รับการอวยพรหรือคนอื่นที่มองเห็นรอบๆควรจะหลีกเลี่ยงที่จะทำโดยที่ใส่ชุดพิธีก่อน ไม่ควรจะมีกาสุลาไม่ควรจะมีสตอลาคนประสงค์นะครับคนคนที่ให้การอวยพรในเวลาเดียวกันพระศาสนจักรบอกด้วยว่าควรจะหลีกเลี่ยงที่จะทำในโบสถ์ในวัดเพื่อคนไม่เข้าใจผิดในในเรื่องนี้ ไม่ใช่คนที่ได้รับนะครับและสุดท้ายพระศาสนจักรบอกด้วยว่าถ้าอย่างไรก็ตามเราเข้าใจว่าคนที่มาขอพรนั้นมีจุดประสงค์ไม่ใช่ที่จะขอพรแต่ที่จะรับการยืนยันในสิ่งที่ตัวเอง
ครับ ครับ
ตามโดยที่พระศาสนจักรไม่อนุญาต ก็ประสงค์หรือสังฆานุกรที่เป็นคนที่ต้องให้การอวยพรควรจะปฏิเสธด้วย เพื่อไม่ได้ถูกใช้ในลักษณะที่ไม่ใช่จุดประสงค์จุดประสงค์ของการขอพรก็คือขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าเพื่อสามารถดำเนินชีวิตคนตนให้สอดคล้องกับคำสอนของพระองค์ให้สอดคล้องกับความรักของพระเจ้าในชีวิตคนตนและดังนั้นถ้าเราจะใช้เพื่อจุดประสงค์อื่นนั้นไม่มีความหมายที่จะให้การอวยพร
ครับนั่นก็แสดงว่าเราก็ อวยพรได้ในกรณีต่างๆตามที่เอกสารของพระศาสนจักรหรือที่คุณพ่อแนะนำนะครับที่สุดครับคุณพ่อครับสารอภิบาลที่สภาพระสังฆราชได้ออกมาเพื่อแสดงจุดยืนแล้วก็แนวทางของพระศาสนจักรในการอภิบาลคู่สมรสที่มีเพศเดียวกันที่ได้รับการรับรองตามกฎหมายของบ้านเมืองเนี่ยครับเจตนาของสารฉบับนี้เป็นยังไงครับพ่อ
ก็คิดว่าจุดประสงค์หลักในเมื่อในสังคมที่พระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทยดำเนินชีวิตอยู่ก็ได้รับรองการแต่งงานของ คนที่รักเพศเดียวกัน ก็พระศาสนจักรต้องการอย่างน้อยให้ฝ่ายที่เป็นคริสตชนคาทอลิกเข้าใจว่าแนวคิดของพระศาสนจักรในเรื่องนี้คืออะไร เหมือนที่บอกเมื่อกี้นี้พระศาสนจักรไม่ต่อต้านสิ่งที่ฝ่ายรัฐบาลกำหนดสำหรับสังคมของเรา เพราะว่านั้นไม่ใช่หน้าที่ของพระศาสนจักร อย่างมากเราก็ต้องเป็นเอ่อเขาเรียกมโนธรรมของสังคม ดังนั้นบอกแนวคิดของเราและสิ่งที่เราถือว่าเป็นคำสอนที่พระเจ้าก็ประทานให้แก่มนุษย์ แต่หลังจากนั้นพระศาสนจักรไม่มีหน้าที่มากกว่านั้น แต่อย่างน้อยให้คนที่เป็นคริสตชนควรจะรู้ว่าการรับรองจากฝ่ายของ รัฐบาลนั้นไม่ได้หมายความว่าพระศาสนจักรอนุญาตหรือเปลี่ยนแปลงคำสอนเพื่อปฏิบัติได้ ไม่สามารถให้การอวยพรแบบพิธีกรรมของไม่มีศีลสมรสของคู่แต่งงาน และในเวลาเดียวกัน ต้องการที่จะยืนยันอย่างชัดเจนว่าแม้เป็นเช่นนี้พระศาสนจักรไม่มีเจตนาที่จะให้คนที่รักเพศเดียวกันต้องออกจากพระศาสนจักร พระสันตะปาปายืนยันตลอดเวลาว่าในพระศาสนจักรมีที่สำหรับมนุษย์ทุกคน เพราะว่าทุกคนเป็นที่รักของพระเจ้า และดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคนแบบไหน พระเจ้าก็มีที่ และพระศาสนจักรจำเป็นต้องมีที่ในตนเอง พระสันตะปาปาบอกว่าเออต้องต้องรับทุกคน
ครับ
และดังนั้นนี่แหละจุดประสงค์ของเอกสารนี้ให้ทราบว่าอาจไม่สามารถที่จะ
ปฏิเสธ
แสดงถึงความรักของพระเจ้าในรูปแบบที่บางคนก็คิดว่าควรจะได้หรือต้องการ เพราะว่าตามที่ยืนยันเมื่อกี้นี้ไม่ใช่เรื่องสิทธิหรือเรื่องอะไรอื่น แต่ในเวลาเดียวกันพระศาสนจักรต้องการอย่ากลัว พระศาสนจักรยังมีที่และมีวิธีการดูแลความเชื่อของพวกเรา
ครับนั่นจึงเป็นเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในพระศาสนาจักรนะครับและเป็นพิเศษประเด็นเรื่องของกฎหมายคู่สมรสที่มีเพศเดียวกันนะครับเรามี ความก้าวหน้าของโลกมีประเด็นที่ละเอียดอ่อนของพระศาสนาจักรครับโชคดีที่สภา พระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะครับเรามี ผู้ให้คำปรึกษาด้านเทววิทยานะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีประเด็นเหล่านี้ครับสนใจอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมลองส่งข้อมูลเข้ามาหรือว่าใดๆต่างๆนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคลาวดิโอนะครับคุณพ่อขอบคุณครับที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการนะครับที่ให้คำปรึกษาด้านเทววิทยานี้นะครับแล้ววันนี้ก็ได้พยายามที่จะมาค่อยๆเล่าอธิบายทำความเข้าใจให้กับเรานะครับเพื่อเราจะได้ก้าวไปด้วยกันครับอย่างมีความสุขและก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเพื่อได้นำทุกสิ่งทุกอย่างครับกลับคืนมาสู่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ที่รักเราสร้างเราแล้วก็อยู่กับเราตลอดไปนะครับครั้งนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ